แล้วอาคาร สามสิบ ชั้นของสตงที่พังถล่มลงมาล่ะ ในวันนี้เรารู้อะไรคืบหน้าไปบ้าง
ผมติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับ ติดตามในพื้นที่ แล้วก็ติดตามผ่านข้อมูลที่ได้มาไม่ว่าจะเป็นแบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆรวมทั้งเนี่ยมีการพูดคุยกับ ผู้เชี่ยวชาญระดับศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ ผู้เชี่ยวชาญ ขั้นสูงของเมืองไทยและต่างประเทศ ไม่น่าเชื่อนะครับขนาดพวกเราก็พอมีความรู้ประสบการณ์ก็ยังมีการถกเถียงกัน นะครับอันดับแรกทุกคนลงความเห็นว่าผิดปกติแน่นอนไม่ควรพัง เพราะว่า อ้างไม่ได้ว่าระหว่างการก่อสร้าง จะพังเพราะตึกอื่นก็ไม่พังแล้วหลักการก็ต้องไม่พัง ดังนั้นผิดปกติแต่คำถามคือผิดผิดปกติที่ตรงไหนอย่าเพิ่งฟันธง เพราะมันมีตั้งแต่เรื่องการออกแบบ ออกแบบโดยวิศวกรสถาปนิกผู้ออกแบบ การคำนวณ ออกแบบนี้ก็คือเห็นรูปร่างว่าตรงนั้นควรจะอยู่ตรงไหนลิฟต์อยู่ตรงไหนเสาเป็นยังไงขนาดเท่าไหร่นะนะครับไม่ใช่เสาเล็กจะพังเพราะในเสาเล็กถ้าเกิดมี คอนกรีตกำลังสูงนะครับมีเหล็กที่ใส่ได้ถูกต้องด้วยนะ แล้วก็มีมาตรฐานเออมันก็น่าจะอยู่ได้ ดังนั้นวันนี้อยากจะ วิงวอนให้ผู้ออกแบบ วันนี้ท่านควรที่จะออกมา ให้ข้อมูลมากขึ้นไม่ฉะนั้นแล้วสังคมจะ นำไปสู่ภาวะการสับสนตื่นตระหนกว่าเออฉันใช้เหล็กเหมือนกันแล้วโครงสร้างชาติฉันจะพังหรือเปล่าซึ่งไม่ใช่ มันอยู่ที่วิธีการออกแบบซึ่งอยากให้ผู้ออกแบบออกมาชี้แจง ก็จะทำให้สังคมโดยรวมนั้นที่เขาอยู่อาศัยในกรณีคล้ายๆกันมีความสบายใจมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันดูผู้ออกแบบเดียวก็ไม่ได้ดูการออกแบบเดียวไม่ได้ต้องดูการก่อสร้าง การก่อสร้างเขาทำตามแบบไหม นะครับถ้าเกิดทำตามแบบขั้นตอนการก่อสร้างเขาข้ามขั้นตอนไหม ตรงนี้จะพอบอกได้ นะครับอยู่แค่ตรงนี้ครับและเรื่องของการเก็บข้อมูลอันนี้สำคัญสุดๆนะครับที่จริงแล้วเสียดายประเทศไทยไม่มีคนกลางที่มีความรู้จริงๆในต่างประเทศเราพูดหลายครั้งในรายการนี้ต้องมีองค์กรเพื่อความปลอดภัยสาธารณะเป็นคนกลางที่มีความเชี่ยวชาญ ทำงานเต็มเวลาลงไปพร้อมกันกับการกู้ภัย แต่นี่เราใครก็ไม่รู้ไปเก็บข้อมูลสุดท้ายแล้วสังคมอาจจะไม่เชื่อถือหรือในกรณีที่ต้องฟ้องร้องกันก็อาจจะบอกได้อ้าวพี่หมูเป็นใคร มาตัดเหล็กพี่หมูมีความรู้แค่ไหนเหล็กที่เอาไปเป็นยังไงอ้าวคอนกรีตพี่ใหม่เจาะไปยังไงเจาะตรงไหนกลายเป็นข้อถกเถียงกันสุดท้ายแล้วคนผิดอาจจะลอยนวลคนผิดลอยนวลแล้วยังไม่เจ็บเท่ากับว่าเราไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นซึ่งในอนาคตแผ่นดินไหวเกิดขึ้นได้อีกอย่างน้อยเรารู้ว่าเราจะไปปรับแค่ที่ตรงไหนไงดังนั้นเรื่องการกู้ภัยวันนี้เรื่องสำคัญที่สุดแต่เรื่องที่ไม่น้อยกว่านั้นก็คือการต้องมีคนกลาง ที่ประชาชนเชื่อถือได้และมีความรู้จริงๆเข้าไปเก็บตัวอย่าง อย่างเป็นมาตรฐานสากลซึ่งตรงนี้เนี่ยผมห่วงใยจริงๆครับ
ไอ้คนกลางที่ว่านี้
ยังไม่มี
อยู่ตรงไหนฮะ
ตอนนี้ยังไม่มี
มันจะอยู่ในไหนได้
ตอนนี้เนี่ยครับผมรวมทั้งวิศวกรนักวิชาการและชาวบ้านผู้ที่เสียหายเนี่ยเราเสนอกฎหมายเรียกว่าพระราชบัญญัติเพื่อความปลอดภัยสาธารณะเนี่ยส่งไปที่ประธานรัฐสภาแล้ว ผ่านตรงนั้นแล้วว่าเป็นกฎหมายที่ ที่เขาเห็นแล้วก็โอเคนะครับรอให้ประชาชนมาลงชื่อให้เกินหมื่นชื่อจะได้เข้าสู่กระบวนการนิติบัญญัติต่อไปแต่ตอนนี้พังทีก็มาลงชื่อกันทีหนึ่งได้ประมาณสักสี่ห้าพัน ก็อยากให้กฎหมายฉบับนี้ผ่านโดยเร็วที่สุดจะได้มีคนกลางที่มีความรู้ความสามารถ เข้าพื้นที่ ไปทำงานแทนเราไม่ฉะนั้นแล้ว เราไม่โทษไม่ตำหนิใครเพราะไม่มีคนกลางเลยก็ต่างคนต่างเก็บกันไปสุดท้ายแล้วมันอาจจะมีจุดอ่อนไม่ได้มาตรฐานนำมาสู่การฟ้องร้องหาคนผิดไม่ได้จะกลายเป็นเหตุสุดวิสัยหรือเราไม่รู้ข้อเท็จจริงจริงๆว่ามันพังเพราะอะไรซึ่งนี่อันตรายที่สุดครับ
ชื่อพรบอะไรนะฮะผมจะไปร่วมลงชื่อสนับสนุนด้วย
พรบเพื่อ พรบเพื่อความปลอดภัยสาธารณะครับ
อยู่อยู่ที่สภานะ
อยู่ที่สภาครับแต่ผมทำเว็บไซต์ง่ายๆให้คนไปลงชื่อได้ก็คือ
อ่า
ไทยพับลิกเซฟตี้ ดอท โอ อาร์ จี ครับ ไทยพับลิกเซฟตี้ ดอท โอ อาร์ จี ไปลงชื่อกันนะครับ
ครับ